ดูแบบนิ่มๆนะครับ ยังไม่โหด ก็มีร่มต้นตะกี้อยู่นะ แล้วก็เอาเต็นท์มากาง ก็พอได้อาศัยได้ร่มนะครับ ไม่งั้นจะแย่เลยนะเนี่ย โอ้ พาไปไกลเหลือเกินนะครับท่านผู้ชม โน่นแหละครับ ที่เดิม ตอนนี้เกี่ยกลับย้อนศรนะครับ หญ้าที่มันล้มๆ มันจะได้ขาดนะครับ อาจารย์โบเอาน้ำมันมาส่งนะครับ คิดว่าจะบูล้างผลาญน้ำมันหมดนะครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ สุดหล่อออกแรงแล้วนะครับ อ้าว ฝุ่นเริ่มมาแล้ว อ้าว จอดเติมน้ำมันก่อน จานโบรอเร็ว ได้สบายใจ โอ้โห แผงกันฝุ่นหน้ารังผึ้งนะครับ แน่นตึ๊บเลย จะเห็นหรือเปล่า